กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มากินหอยแครงแซ่บๆนัวๆนำกันครับผม หอยแครงเกาหลีครับผม หน่วยบ่ใหญ่ดอกครับ หน่วยใหญ่กว่าหัวโป้มือหน่อยหนึ่งครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เอาช้อนแงะทางดากมันออกครับผม ค่อยแกะง่าย เล็บค่อยบ่เลื่อนครับ มาครับผม แซ่บๆนำกันครับ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด หลังเลิกงาน มื้อนี้เลิกงานบ่ายโมงครับ วันเสาร์ เอาช้อนแงะดากมันออกครับ ค่อยบ่เจ็บนิ้วโป้ครับ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บครับ แซ่บ มาครับผม มา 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 แซ่บแบบต่อเนื่องเลยครับ หยุดบ่ได้ครับ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด เฮ้ย สุดยอดครับ มาครับมา หอยแครงครับ หอยแครง น้ำหยดติ่งๆเลยครับ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป อื้อหือ แซ่บครับ แซ่บ นี่ นี่ แกะยากแท้ หยุดบ่ได้เลยครับ จัดแบบต่อเนื่องเลยครับเด้อ มาครับผมมา เยี่ยมเยี่ยม สวัสดีครับ